สวัสดีครับ สวัสดีไปยัง คุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกๆท่านนะครับ สวัสดีนะครับวันนี้พามา อัปเดตนะครับโครงการก่อสร้างบ้าน ให้คุณตากับหลานๆนะครับ ตอนนี้ก็ช่างก็เริ่มลงมือแล้วนะครับ ก็ ยึด ประกบเหล็กกับเสานะครับ ยึดไว้นะครับ เพราะว่าเสาของเรายังไม่ได้กลบนะครับ ยังไม่ได้ฝังนะครับ ยังไม่ได้ฝังเสานะครับ นี่นะครับ เสายังไม่ได้ฝังนะครับ เสายังตั้งไว้เฉยๆอยู่นะครับ เพราะว่า ก็รอให้ จับ ระยะความกว้างข้างบนให้เท่ากันก่อนนะครับ ค่อยฝังเสาครั้งเดียวนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ จับระยะข้างบนให้มันได้เท่ากันหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็ยึดเสาไว้นะครับ ยึดเสาไว้ต่อไปก็พอได้ข้างบนเสร็จนะครับ ก็ต้องทำการฝังเสานะครับ ฝังเสา ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ฝังนะครับ เราให้ จับข้างบนเสร็จเรียบร้อยก่อน ก็ขอบคุณไปยังคุณพ่อคุณแม่ FC ท่านผู้ใหญ่ใจดี ท่านผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านนะครับ ที่ร่วมเติมคะแนนนะครับ ให้กับ ทีมงานช้างป่านะครับ พ่อควานก็ได้ทำการสมทบทุนนะครับ เพื่อมาเป็นค่าก่อสร้างบ้านให้กับคุณตาแล้วก็หลานๆนะครับพ่อควานก็ต้องขอกราบ ขอบพระคุณไปยังทุกๆท่านอีกครั้งนะครับ ที่เมตตานะครับร่วมอุดหนุนผลไม้นะครับ ให้กับทีมงานช้างป่านะครับ ก็ขอให้ ทุกๆท่านนะครับ จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ได้สมดังใจปรารถนาท่านทุกประการนะครับ ความเจ็บก็อย่ามาใกล้นะครับ ความไข้ก็อย่าให้มีนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับ ผม สาธุนะครับ ขอให้บารมี พญาช้างปกปักรักษานะครับ เทวดาคุ้มครองนะครับ บุญนำพาให้ท่านและครอบครัวนะครับ ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตในครอบครัวนะครับ สาธุสาธุนะครับ ตอนนี้ก็เหล็กก็น่าจะไม่พอนะครับ เหล็กก็ไม่พอนะครับ เพราะว่าทางช่างเขาแจ้งบอกนะครับ ว่าเหล็กไม่พอนะครับ เหล็กก็ยังขาดอีกเยอะเลยนะครับ ยังขาดเหล็กที่ใช้ในโครงสร้างอีกเยอะนะครับ ตอนนี้ก็เหล็กนี้ก็ไม่พอนะครับ เหล็กยังขาดนะครับ ตอนนี้ก็ยังขาดเหล็ก จำนวนเยอะนะครับ ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ใหญ่ใจบุญท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับเอาไว้เข้ามาร่วมเติมคะแนนนะครับ ให้กับทีมงานช้างป่าได้นะครับ อาจจะได้ทำการสมทบทุนนะครับ สร้างบ้านนะครับ ให้กับคุณตาแล้วก็หลานๆนะครับ จะได้มีบ้านไว้สำหรับหลบแดดหลบฝนนะครับ หน้าฝนที่จะถึงนี้พ่อควานก็อยากให้บ้านนะครับ เสร็จนะครับ คุณตากับหลานๆจะได้มีที่หลบแดดหลบฝนนะครับ จะได้ไม่ต้องยืนตากน้ำฝนนะครับ เพราะว่า เวลาฝนตกมาแต่ละทีเนี่ยโอ้ยน่ากลัวนะครับ เหมือนที่ผ่านมานะครับ พายุฤดูร้อนเข้านะครับ ก็อันตรายนะครับ พายุฤดูร้อนเข้า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงมรสุมนะครับ ช่วงพายุฤดูร้อนชอบเข้านะครับ ช่วงนี้นะครับ ช่างก็พยายามเร่งนะครับ เร่งเพื่อที่จะ ยึด เสาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเสาก็ยังไม่ได้ฝังเลยนะครับ นี่นะครับ เสาของเราก็ยังไม่ได้ทำการฝังนะครับ เสาก็ฝังลงไปลึกนะครับ ลึกนะครับ ก็เมตร50เมตร70นะครับ ฝังลึกลงไปนะครับ เมตร50ก็เมตร70นะครับ ฝังลงไป นี่นะครับ ก็ยังไม่ได้เอาขึ้นนะครับ ช่วงนี้ยังไม่ได้ขึ้นนะครับ ก็รอช่างมานะครับ ตัวนี้ก็เสร็จ เหลือ ตอนนี้ก็เหลือโครงสร้างนะครับ เหลือโครงสร้างด้านบนนะครับ เหล็กก็ยังขาดอีกเยอะนะครับ ฝากเมตตาน้องๆกันได้นะครับ ฝากคุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ใหญ่ใจบุญท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เมตตาน้องๆกันได้นะครับ ท่านใดที่อยากร่วมบุญนะครับ สมทบทุนสร้างบ้านให้กับน้องช้างก็เรียนเชิญได้นะครับ เรียนเชิญได้นะครับ ช่วงนี้พ่อควานก็ไลฟ์ผลไม้ก็ไม่เคยหมดสักทีนะครับ เป็นเดือนแล้วนะครับ จะเดือนหนึ่งนะครับ ไม่เคยหมดนะครับ บางวันก็ได้ 5 ตะกร้า ได้ 10 ตะกร้า ได้ 6 ตะกร้าบ้างนะครับ บางวันก็ไม่ได้นะครับ ก็ฝากไปยังท่านผู้ใหญ่ใจบุญท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่อยากร่วมบุญเมตตาสร้างบ้านให้กับน้องๆก็เรียนเชิญได้นะครับ ผลไม้ของเราก็ไม่หมดสักทีนะครับ ไม่เคยหมดสักทีเลยนะครับ นี่นะครับเหล็กนะครับ วันนี้ช่างก็น่าจะไม่ได้มานะครับ วันนี้นะครับ ช่างน่าจะไม่ได้มานะครับ วันนี้ เหลือโครงสร้างนะครับ ตอนนี้ก็เหลือโครงสร้าง ก็ฝากร่วมกดแชร์ร่วมกดไลค์ร่วมกดติดตามนะครับ ให้กับทีมงานช้างป่าด้วยนะครับ ก็ร่วมเป็นกำลังแรงใจนะครับ ร่วมติดตามร่วมรับชมนะครับ ว่าโครงการก่อสร้างบ้านของเรานะครับ จะเสร็จกันตอนไหนนะครับ จะใช้เวลานานประมาณสักกี่วันกี่เดือนนะครับ ถึงจะเสร็จนะครับ ก็ร่วมติดตามรับชมร่วมเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช้างป่านะครับ นี่ก็จะเข้าหน้าฝนก็จะราวๆแถวๆนี้หน้าฝนแต่บ้านพ่อควานก็อยู่ราวเดือน ปลายเดือนพฤษภานะครับ ฝนก็จะเริ่มมานะครับ มิถุนายนนะครับ ตีไปเดือนมิถุนายนนะครับ กลาง ราวต้นเดือนมิถุนาฝนก็เริ่มมานะครับ ฝนก็เริ่มเข้ามาแล้ว นี่ก็มีนาเมษาพฤษภามิถุนาเหลืออีก 2-3 เดือนนะครับเหลืออีก3 เดือน ก็ไม่ทราบว่าจะเสร็จหรือเปล่านะครับ ก็อยู่ที่คุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ใหญ่ใจดีใจบุญมองเห็นนะครับ ก็ ฝากนะครับฝากไปยังคุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะครับ ช่วยเมตตาคุณตาแล้วก็หลานๆนะครับ จะได้มีบ้านให้กับน้องๆได้อยู่นะครับ ทุกๆคะแนนที่ท่าน สมทบทุนมาพ่อควานก็เก็บสะสมนะครับ สะสมไว้แล้วก็มาซื้อจัดซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ ตอนนี้คะแนนที่เราเก็บสะสมไว้ก็ หมดเลยนะครับ จัดซื้อเหล็กมาล็อตนี้นะครับล็อตแรกนะครับเหล็กนะครับหมดเลยนะครับ ตอนนี้ ก็จะพยายามนะครับ ถามว่าท้อไหมบางครั้งก็ท้อนะครับ เพราะว่าบางวันก็ขายไม่ได้เลยนะครับ ขายไม่ได้นะครับ แม้แต่ตะกร้าเดียวยังไม่ได้นะครับ บางวันก็ได้ 300 คะแนนได้ 500 คะแนนนะครับ ถามว่าท้อไหม บางทีก็ท้อนะครับ แต่ท้อ เวลาท้อ มองไปก็เห็นน้องช้างนะครับ เห็นคุณตา เห็นน้องคำแพง เห็นน้องธันวา เห็นน้องช้างยืนอยู่ ก็มีกำลังใจสู้นะครับ คืออยากให้เขามีบ้าน อยากให้เขามีบ้านได้พักผ่อนได้อาศัยไว้สำหรับหลบแดดหลบฝนเหมือนกับช้างเชือกอื่นๆเขานะครับ บั้นปลายชีวิตของคุณตา คุณตาก็จะได้มีบ้านไว้หลบแดดหลบฝนนะครับ เพราะว่าคุณตาก็เริ่มแก่แล้วนะครับ สายตาก็เริ่มจะไม่ค่อยดีแล้วนะครับ สายตาเริ่มจะไม่ค่อยดี เพราะว่าอย่างว่านะครับเนาะ สายตาก็เริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะครับ ไม่มีแดด ไม่มีบ้านให้หลบแดดหลบฝนนะครับ ก็ท้อแต่ถอยไม่ได้นะครับ คือถ้าเราถอยก็โครงการสร้างบ้านก็จะไม่เสร็จนะครับ พ่อควาญก็จะพยายามสู้ให้เต็มที่ สู้ให้สุดความสามารถนะครับ ก็ฝากไปยังคุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ใหญ่ใจดี ท่านผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านนะครับ ฝากร่วมเมตตาคุณตาแล้วก็หลานๆกันนะครับ จะได้มีคะแนนมาสร้างบ้านนะครับ แล้วก็ฝากไปยังทุกๆท่านนะครับ เมตตาน้องๆกันนะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ ไปยังคุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ใหญ่ใจดี ท่านผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านอีกครั้งนะครับ ที่ร่วมเมตตานะครับ ผลไม้ออนไลน์นะครับ สมทบทุนสร้างบ้านนะครับ ให้กับคุณตาแล้วก็หลานๆนะครับ พ่อควาญก็ต้องขอกราบขอบพระคุณไปยังคุณพ่อคุณแม่ ท่านผู้ใหญ่ใจดี ท่านผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านนะครับ แล้วก็กราบขอบไปยังคุณแม่สะพานบุญทุกๆท่านนะครับ ที่ร่วมเป็นสะพานบุญให้กับทีมงานช้างป่านะครับ นะครับ โครงการก็สำหรับคลิปนี้นะครับ พ่อควาญก็ต้องขออนุญาตนะครับ ลงคลิปแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็เข้ามาแล้วก็ร่วมกดติดตามนะครับ ร่วมกดแชร์ ร่วมกดไลค์นะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่พ่อควาญอัปเดตลงนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ